ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC เราหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับอ้าวนี่ก็มาอีกหนึ่งชุดครับมาจากเขตกระทกโชคชัย ครับ ครับครับโชคดีครับโชคดีครับ
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
มาให้หลวงปู่ดูนั่นให้
โอ้ ได้นะท่านคนไทยครับโชคดีมีชัยครับผมครับผม
นะคะ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับอันนี้มาจากกระโทกโชคชัยนู่นแหละครับเนาะขับมากราบหลวงปู่อีกครับนี่เอาชุดใหม่ครับ ใช่แมงวันเนี่ยมันมาก อย่างไรเลย
พี่โลกจะทำอะไร
ห่อถุงไว้กันแมงวัน ย่างปลาไปแกงให้หลวงปู่ แมงวันมันมาก เลยเอาห่อเอาถุงยาง เพราะมันจะตัวเลย ความจริงได้ใส่ตู้เย็นแล้วเนาะจะดี ได้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วจะดีอ่ะ ถ้างั้นก็เอาวางไอ้นั่นแหละก็ฝาชีครอบเลยที่ จะบอกกับไม้อีกแหละ เออ ยายเดินทางมาจากสระบุรีกับลูกหลานนะครับกำลังเดินทางกลับแล้วนะ <laughs> ยายมาจากสระบุรีนะครับเนาะ
อบจ.ตำบลตลาด
ตลาดปฏิ
ตำบลตลาดตอนจะมีตำบลบ้านโพตำบลตลาด
อืม
เขารวมถึงมีเดี๋ยวเขามาจากตำบลตลาดข้าราชการไอของอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ก็ไหนก็โคราชหรือก็ไหน
โคราช
อืม
สงสัยก็มาจากนู่นแหละไปมั่งมามั่งมา
เปิดเซเว่น
ฮะ
ก็เปิดเซเว่น
เปิด
ร่วมงานเปิดเซเว่น
เขาไปเปิดไอ้นั่นก็ตรงนู่นนะ
อืม
เสริมเหรียญก็
โหผู้กอง เด่น มันจะมากินข้าวไอ้ปั๊มคลัตช์มันรั่ว
อ๋อกับค่ารถนะ
พอคลัตช์รถใช้เลยต้องไปซ่อมก่อน
เหยียบอะไรก็ปี๊ดเหยียบอะไรก็ปี๊ดแล้วเนาะปั๊มคาดอะ เหยียบหายเหยียบหายตกใจเลยหาปั๊มคาดกับปั๊มเบรกนี่
ใช่
ไปเหยียบทำไมมันลือปั๊บหายอย่างโอ้ใจนี่หายแวบเลย
เหรียญว่าหันได้จักเหรียญ
อุ้ยจะได้อะไรแล้วแบบเขาหาย มันจะเราเหรียญเขาหาย
ค่ะ ครั้งแรกเนาะถึงจะได้เหรียญที่เขาแจกนี่เห็นเลยถึงจะได้วันนั้นดิ ทนเอา
ฉันกิน สิบหายของกันอยู่ เลยกันเลย
ก็เหลือหลายเกิน
แล้ว ถ้าใครได้ไปเขาคิวก็ได้เนอะ
อืม
นี่มัน
แม้เต็มสลากเกือบใจขาดตายไม่รู้อะ
ไม่ได้มันเราไม่ได้เข้าไปคิวอาจจะเข้าเลย
ถึงว่าจะทำ
เหรียญโน ฉันก็นั่งเป็นค่ำ
รู้ไหมคุณ
เหรียญ ที่ว่าราคาแพงนะ
อืม
ไม่ใช่เหรียญ มันเหรียญมีทองคำ
อืม
ถ้าเขาตามได้ยังไม่รู้เห็นตำรวจมานั่นอยู่
ต้องได้คืนแล้ว ไม่ได้
ต้องรู้นะ
ก็ต้องรู้แหละเพราะว่า ตำรวจนั่นตำรวจเงียบๆไป
ที่ครับ หลวงปู่กับไปถวายไอ้ไปมอบเตียงให้โรงพยาบาลนั่นนะ
แจ้งตำรวจ
ปู่สองคน
ที่นี่ก็
ข้าราชการนะข้าราชการเนี่ยนะ
เวลาได้ผ่าจีวรที่ทายกับโคตร
อืม
ขายที่บน
ผ่า ที่พาหลวงปู่นี่
อ้า
แกก็เป็นผอนะครับ
แกทิ้งเต็มดอกเบี้ยน่ะบนกุดเลยน่ะยังมา
อืม
ฉีกเอาเลย
ทำไม
หลวงปู่ใหม่ๆก็ไม่กล้า
นะ โบอันที่แกเช็
นั่นดิ
หลวงปู่เพิ่งจะแบกไปหาหลวงพ่อโชคมาครับ
ดมือเช็ดอะไรนั่น
เจ็บมือจิตไอ้
นั่นดูพวกเต็มเลยอย่างมาก
ผมอยากมีได้ว่าเกี่ยว
บอกท่านแล้วก็เอาเลยแล้ว
เอาเลยนะ
ขอท่านแล้วก็
เต็มเลยบนกุด
ไปเอาเลย
เลยวิวันคือกันไปกับหลวงปู่หงหลวงปู่หงกันเมื่อวันนั้น ก็ไม่ได้ว่าพ่อแต่วันไม่ ฉีกเอามืด
หมดไม่เหลือแล้วถ้าลองไม่
ยังไม่กล้าก็ไม่กล้าเอาน่ะ
เอาไว้ก่อน
อืม
หลวงปู่ของตัวอะไรนี่
ใช่
เอา
ถ้าลงนั้นอีกก็เอาคนแหละ
เอาไว้ก่อนนั่นเลยแล้ว เอาพรมน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ครับ
เอาทานแต่คนที่
อืม อืม อืม
มีแรงเนี่ยตีทหารเป็น200-300กับตีได้เดี๋ยวหลวงปู่น่ะแข็งแรงกว่าเรา
ว่าเห็นถ้าเห็นนั่นดูไปตีหัวไอ้ขอหัวทหารนะว่า
นั่นแล้วนั่นแล้ว200กว่าเลยถึง
ทหาร
แม่ไปตีหลวงปู่ที่เหนื่อยนี่ว่าทหารเขาแถว
ว่าแม่ว่าหลวงปู่จะปวดแขนกันเลย
มาทหารเขาแถวหลวงปู่อยู่กลางแดดด้วย
ยาวเหยียด
แม่ยังว่า
ค่ายธุระน่ะ
ผมก็อยู่นั้น
เอ๊ะ
ตายสักรู้ตายสัก
ทหาร200กว่าวันนี้ไม่เสียงว่าแม่
ตอนที่ทหารที่จะไปชายแดนน่ะหลวงปู่ไป
วะ
ทำแกเหรียญแล้ว
เอาก็บอกลูกเขยอยู่ไอ้นายมึงไปหา
อืม
สบายด้า
หลวงปู่ หาหลวงปู่ว่าให้หลวงปู่บอกจากใหญ่จะได้
คุณครับ
ครับเอาคลิปนี้นะนี่ก็ฝากไว้ดีครับ
ใหญ่ไปอยู่บ้านคือ
โลก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง Song ชาแนลครับหลวงปู่ขออนุญาตครับ
มา ที่กินข้าวมา
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะคลิปนี้นะนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ